สถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคตั้งอยู่ในหมู่บ้านดีเคซอยดีเคหกแขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมหานครอยู่ติดกับลานกีฬาหมู่บ้านดีเค สถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคได้จัดตั้งขึ้นตามนโยบายการพัฒนาสถานีตำรวจและหน่วยบริการประชาชนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งให้สถานีตำรวจพิจารณาจัดตั้งหน่วยบริการประชาชนเพื่อกระจายการบริการอย่างทั่วถึงตามสภาพพื้นที่และตอบสนองความต้องการของประชาชนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามจึงได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนหมู่บ้านดีเคเป็นที่จัดตั้งสถานีตำรวจชุมชนโคบังโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคคือ หนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันอาชญากรรม สอง เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการให้บริการประชาชนการร้องทุกข์การแจ้งเหตุและการเข้าระงับเหตุ สาม เพื่อแสวงหาการร่วมมือจากประชาชน สี่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์และความศรัทธาความเชื่อมั่นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคมีพันตำรวจโทภาคินสิริปุญญาพรสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามเป็นหัวหน้าชุดตำรวจชุมชน ชุมชนหมู่บ้านดีเคตั้งอยู่ที่หมู่ห้าถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ประมาณสองตารางกิโลเมตรทิศเหนือติดกับซอยพระยามนธาตุราชสีพิจิตรและหมู่บ้านรัชดาอาคาเดียนทิศใต้ติดกับหมู่บ้านการเคหะโรงการสามทิศตะวันออกติดกับซอยอำไพทิศตะวันตกติดกับถนนกาญจนาภิเษก หมู่บ้านดีเคมีเส้นทางเข้าออกได้สามเส้นทางคือ หนึ่ง ด้านซอยพระยามนธาตุราชสีพิจิตร สอง ด้านถนนกาญจนาภิเษก สาม ด้านทางรถไฟสถานีรถไฟเคหะสายวงเวียนใหญ่มหาชัย ชุมชนหมู่บ้านดีเคได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นชุมชนจากสำนักงานเขตบางบอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพทั่วไปของชุมชนเป็นทาวน์เฮาส์จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ หลัง อาคารพาณิชย์จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หลัง ประชากรในหมู่บ้านมาจากทุกภาคของประเทศและมีประชากรตามทะเบียนบ้านจำนวน สามพันห้าร้อย คน ประชากรแฝงทั้งที่อาศัยอยู่ตามห้องเช่าหอพักและผู้ที่เดินทางมาประกอบอาชีพในหมู่บ้านประมาณวันละ สองหมื่นห้าพัน คน รวมมีประชากรในพื้นที่แต่ละวันประมาณ ส องหมื่นแปดพันห้าร้อย คน ชุมชนหมู่บ้านดีเคมีโรงเรียนอนุบาลหนึ่งแห่ง ธนาคารสามแห่ง ร้านทองหนึ่งแห่ง มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม และอุตสาหกรรมในครัวเรือนอีกเป็นจำนวนมาก จากสภาพของชุมชนและความหนาแน่นของประชากร จึงทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมขึ้นบ่อยครั้ง สถานีตำรวจชุมชนโคบัง หมู่บ้านดีเคใช้อาคารที่ทำการอาสาสมัครตำรวจชุมชนเดิม ปรับปรุงให้เป็นสถานีตำรวจชุมชนโคบัง เพื่อรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในอาคารมีเครื่องมือสื่อสารและมีการติดต่อสื่อสารกับผู้บังคับบัญชาของสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต มีการทำนาฬิกาอาชญากรรมเปรียบเทียบสถิติคดีอาชญากรรม สถานีตำรวจชุมชนโคบัง หมู่บ้านดีเคมีเจ้าหน้าที่สายตรวจ แปด นาย และมีพนักงานสอบสวนคอยให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจชุมชนร่วมปฏิบัติหน้าที่อีก ยี่สิบ นาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานีตำรวจชุมชนโคบัง หมู่บ้านดีเคเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อความผาสุกของประชาชนในชุมชน สถานีตำรวจชุมชนโคบัง หมู่บ้านดีเคจึงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง มีการประชุมของคณะที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเพื่อหามาตรการในการป้องกันอาชญากรรมร่วมกันเป็นประจำ สอง เข้าไปสนับสนุนชุมชนเข้มแข็งโดยการอบรมอาสาสมัครตำรวจชุมชนให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นตลอดจนความรู้ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและคนในชุมชน สาม สนับสนุนและร่วมกับอาสาสมัครตำรวจชุมชนทำการตรวจตราภายในหมู่บ้านเพื่อป้องกันอาชญากรรมและจัดเป็นเครือข่ายอาสาสมัครซึ่งมีกำลังอาสาสมัครจากที่อื่นมาช่วยสนับสนุนในชุมชนอีกด้วย สี่ ทำความเข้าใจกับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีอยู่ในหมู่บ้านช่วยให้ระมัดระวังสังเกตและแจ้งข่าวบุคคลที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยที่จะเข้ามาก่อเหตุร้ายในชุมชน ห้า มีการติดตั้งจุดตรวจไว้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครอื่นมาตรวจและบันทึกการตรวจไว้เป็นหลักฐาน หก มีการตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันเหตุร่วมกันระหว่างตำรวจกับอาสาสมัครตำรวจชุมชน เจ็ด มีการพบปะเยี่ยมเยือนประชาชนเพื่อสอบถามถึงปัญหาและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นประจำ แปด มีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับชุมชนอยู่เป็นประจำอาทิเช่นโครงการฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์กิจกรรมหมู่บ้านสีขาวต้านยาเสพติดกิจกรรมรวมพลังปั่นปลูกป่าและอีกหลายๆกิจกรรม หลังจากได้มีการเข้าไปดำเนินการของเจ้าหน้าที่โคบังทำให้เหตุอาชญากรรมในหมู่บ้านลดลงเป็นจำนวนมากตลอดจนได้รับความชื่นชมและความพึงพอใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี สถิติการเกิดคดีลดลงมากเมื่อเปรียบเทียบสถิติการเกิดเหตุอาชญากรรมทุกๆสามเดือน สถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคมีความจริงใจที่จะรับใช้ประชาชนมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน สถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเคขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความสงบสุขของชุมชนและความผาสุกของประชาชน พันตำรวจโทภาคินสิริปุญญาพรหัวหน้าสถานีตำรวจชุมชนโคบังหมู่บ้านดีเค